ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ไม่ว่าที่ไหนแมวฉันต้องได้กินปลา นี้เป็น EP แรกที่ผมหัดทำคลิปนะครับ ส่วนผมจะพาไปหาปลาแมวที่ไหน ก็ติดตามกันต่อเลยนะครับ วันนี้ผมจะพาไปหาปลาแมวที่เกาะล้านนะครับ ส่วนท่าที่ผมจะไปตกปลาวันนี้ก็คือท่าหาดตาแหวนนะครับ โอ้โห โอ้โหว่ายน้ำตามแล้ว อาจารย์หมวก ส่วนท่าสะพานหาดตาแหวนนะครับ จะมีเรือเที่ยวแรกออก 8 โมงนะครับ เพื่อนๆสามารถมาขึ้นเรือได้ที่ท่าเรือแหลมบาลีไฮ แล้วก็ขึ้นเรือ 30 บาทนะครับ ไปกลับก็ 60 บาทเองนะครับ ถูกมากๆ แล้วก็ไปที่ท่าหาดตาแหวนได้เลย ส่วนการตกปลาวันนี้นะครับ ผมจะตกแบบ drop shot อุปกรณ์ที่จะต้องใช้นะครับ ก็จะเป็นชุดเล็กๆลอกเบอร์1,000เบอร์ 500 สายประมาณ 0.2 ถึง 0.6 ส่วนคันนะครับ ผมแนะนำให้คันเป็นคันประเภท UL จะใช้งานได้ดีกับการใช้การตกสไตล์นี้นะครับ เพราะเป็นปลาที่ไม่ใหญ่มาก เป็นปลาเล็กๆสนุกสนานนะครับ ถ้าใช้ชุดใหญ่เกินไปบางทีมันเมื่อยแขนนะครับ เราใช้ชุดเล็กๆดีกว่าเพราะว่าเราอาจจะต้องเคาะทั้งวัน เทคนิคนะครับที่จะแนะนำให้สำหรับการตกปลาในช่วงนี้ของหาดตาแหวนนะครับ ผมแนะนำให้เป็นสายช็อคสายหน้านะครับ เป็นเบอร์ประมาณเบอร์ 4 ปอนด์ถ้าใหญ่กว่านี้ มันบางทีปลาช่วงนี้มันระแวง และผมแนะนำให้ต่อกับสาย PE นี่ต่อทิ้งไปเลยนะครับ ประมาณสัก 6 เมตร เพราะว่าช่วงนี้ปลาค่อนข้างจะระแวงสูง คือถ้าสาย PE จมน้ำลงไปเนี่ยปลามันตื่นแล้วมันก็จะไม่กิน แต่ข้อเสียของมันก็มีนะครับ เพราะว่าสายเล็กๆเนี่ยมันก็จะไม่ทนฟันปลาเนาะ เพราะว่ามันก็ไม่ได้มีแค่ปลาสีขนหรือปลาตาพองอย่างเดียว มันยังมีลูกปลาสากนะครับแถวนี้คนแถวนี้เขาเรียกว่าไอ้แสก มันจะคอยกวนอยู่ คือถ้ามันกัดทีมันก็สายมันก็เป็นขุยบางทีก็ขาดเลย ก็จะมีความน่ารำคาญนิดนึง แต่อย่างน้อยก็ลดความระแวงของปลาที่เราต้องการจะตกได้ ส่วนการผูก drop shot ผมแนะนำว่าลองเปิดดู YouTube นะครับ มีเพื่อนๆนักตกปลาหลายท่านได้ทำคลิปเอาไว้แล้ว ผมจะไม่ได้ลงวิธีสอนผูก drop shot ในคลิปนี้นะครับ เพราะว่ามีหลายท่านทำไว้เยอะมากแล้วนะครับ ลองไปติดตามดูนะครับ ส่วนความยาวระหว่างตัวเบ็ดถึงตะกั่วนะครับ ผมแนะนำให้ใช้ประมาณตั้งแต่2 ฟุตแล้วไล่ระดับน้ำลงมานะครับ ถ้าน้ำลึกหน่อยก็ใช้ยาวหน่อยแต่ถ้าเกิดน้ำเริ่มลงหัวน้ำลงเราก็ใช้ตัดให้มันสั้นมาเหลือประมาณสักฟุตหนึ่งส่วนตะกั่วผมแนะนำให้ใช้ 3-5 กรัมนะครับ แล้วแต่ความแรงของน้ำนะครับ ส่วนตัวเบ็ดที่ผมใช้
ฝูงไปแล้ว ฮะ
เป็นตัวเบ็ดสีทองเบอร์2นะครับ
เอาเหรอ
ส่วนยี่ห้ออะไรก็แล้วแต่เพื่อนๆเลย ปลาหลักของเราวันนี้ก็คือปลาตาพองนะครับ ส่วนภาษาอังกฤษหรืออะไรผมไม่ทราบนะครับ มันก็เป็นปลาสีขนประเภทหนึ่งเป็นปลาขนาดเล็กนะครับ
มีตัวไล่ใช่ไหม
ไม่ใหญ่มากเท่าไหร่ แต่ว่าเป็นปลาเกณฑ์ที่สนุกเลยนะครับ
ตกมันเลยไหม
มันจะอาศัยอยู่ตามใต้สะพานนี่แหละครับ มันก็ ว่ายวนเวียนอยู่แถวนี้ แล้วนี้แล้วแต่วันนะครับ บางวันมาก็ไม่เจอนะครับ
ให้มันกัดก่อน เรื่องเข้าเสาไว้ทีหลัง
บางวันมาก็เจอเป็นฝูงก็เยอะเลย อันนี้ก็ต้องแล้วแต่ดวงด้วยนะครับ ไงเพื่อนๆก็ลองไล่เคาะดูดูตามคลิปไปเลยนะครับ
อุ้ย ไอ้แสก ยังไงก็จานจะได้เอาไปให้เขาไงดีแล้ว
5ตัวก็5ตัว
เขาเอากี่ตัว
เอาแค่5
โอ้โหจาน <laughs> ผมนึกว่าสั่งเป็นโล อ๋อหมายถึงให้ป๋าเหรอ
ตะเข็บ
กดกดกด
โดนอีกแล้ว ตัวสั้นตัวยาว
อุ้ยตัวสั้น มันมาแล้วจาน
ตัวใหญ่ด้วย
อุ้ยเฮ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 ้ย
ดีนะตัวปลาตัวใหญ่กว่าล่อง ทำปลาตัวเล็กเข้าล่องนี่เรียบร้อยเลย มีแต่ใหญ่ๆอ้วนๆอวบๆทั้งนั้นเลยตรงนี้ ไม่น่ารอด จ้า จ้า โฉบไม่โดน ไอ้แสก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 
หลบก่อน
ไอ้แสกโฉบ
อุ้ยตัวใหญ่ด้วย นี่ผมมาปลดตรงนี้ดีกว่าอาจารย์มันจะได้มีที่วางคันเบ็ด นี่ตรงนี้ จานมันยังอยู่จาน โอ้โดนเหมือนกันโดนเหมือนกัน โอ้ยตัวใหญ่ตัวใหญ่ ถล่มฝูงตาพองเหรอ เดี๋ยวจะได้มีที่วางคันเบ็ด เอาออกมาเลย ออกมาเลยจาน วางบนพื้นไปเลย เริ่มมันเริ่มมันแล้วเริ่มมันแล้วมันมาก็มันแล้วถ้ามันไม่มาสิไม่มัน
40 กว่าคนเองมันดูสองคน40 กว่า เลยไปแล้วให้น้องๆไปดีกว่าเรือลงสองลำเอง น้อย
ผลงานนะครับช่วงเช้า ตอนนี้จัดไปแล้ว3 โล 6 ขีดนะครับ นี่ดู ภาพจริงจะใหญ่กว่านี้นะครับเดี๋ยวจะขอภาพนิ่งหน่อยครับ โดนจานมันมาแล้วจาน งานรอบบ่ายเข้าแล้ว อุ้ยไซส์สวยด้วยจาน แมวบอก thank you โดนไหม ตัวใหญ่ตัวใหญ่ ใหญ่ทั้งตาพองใหญ่ทั้งไอ้แสกเลยอ่ะ นอน จานทำอะไรอยู่จานมาตรงนี้
อะไรกันครับเนี่ย
จานไปหาอะไรทางนั้นเนี่ย
ว้าวุ่นแล้ว ทีนี้เราก็ว้าวุ่นเลย
โอ้ยดูไซส์ดูไซส์ โอ้ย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  เฮ้ยแล้วหล่นแล้วหล่น
ลงหลุดจะหลุดแล้วจะหลุดแล้ว
ว้าวุ่นเลยทีนี้ ไซส์บอสเก็บบอสไซส์รองบอส
ลองบอสลองบอส
สวยสวย
น้ำอย่างนี้มองยากยาก
ผม ไม่มองแล้วมองไม่ออกอยู่แล้ว
เคาะมัวแล้วชั่วโมงนี้ <laughs> เรียบร้อย
ฮะ อุ้ยอุ้ยอุ้ย ยาวไหมเอ้ยไม่ยาวหรอกจาน
ยาว
โอ้ย ยังจะตามมาหลอกหลอนอีกเนาะ